สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ สัมภาษณ์นะคะงานก่อสร้างนะคะของไต้หวันนะคะ วันนี้ก็ร่วมสัมภาษณ์กัน2บริษัทนะคะ รอเข้าสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ เราได้เทสมือกันไปแล้วนะคะ ช่างไม้ช่างปูนนะคะ แล้วก็ช่างเหล็กนะคะ ตอนนี้ก็รอสัมภาษณ์อย่างเดียวนะคะเอเย่นอูปังนะคะ เราจะไปลงในไซต์งานของหลงกงนะคะ ที่ประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่ง เอเย่นนี้นะคะ ดูแลคนไทยนะคะที่เป็น งานก่อสร้างนะคะ หลากหลายไซต์งานมากนะคะ โดยเฉพาะไซต์งานที่สร้างสนามบินอาคาร3นะคะ ซึ่ง ตอนนี้คนไทยก็อยู่กันเยอะนะคะ แล้วก็ยังมีการจัดเข้ากันตลอดนะคะ ก็จะ เป็นนามจัดส่งของหลงกงนะคะเอเย่นอูปังนะคะ วันนี้เราสัมภาษณ์กันนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ถูกคัดเลือกกัน ก็จะได้ไปทำงานไต้หวันหาเงินกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับบริษัทจัดหางาน SPT Big One นะคะ วันนี้ก็ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้ามาเทสมือนะคะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์แล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นรอบของ วีซ่านะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็น จัดเดินทางนะคะ ก็จะมีบรรยากาศให้ ชมให้ติดตามกันทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะช่วงรับสมัครทำเอกสารหรือว่าวันวีซ่าแล้วก็วันส่งบินนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อนะคะ งาน ก่อสร้างประเทศไต้หวันตอนนี้เรารับ หลายไซต์งานมากนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ สร้างถนนสร้างสะพานสร้างทางด่วนสร้างตึกอาคารนะคะ เยอะมากนะคะ ก็คือลงทะเบียนได้เลยนะคะสำหรับคนที่ทุนน้อยนะคะ ก็ ผ่อนได้บางส่วนนะคะ ก็ให้สอบถามข้อมูลกันก่อนนะคะ ปัจจุบันเงินเดือนไต้หวันอยู่ที่ 29,500 เหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นเงินเดือนพื้นฐานที่ยังไม่รวม OT นะคะ โอเคนะคะต้อนรับทุกคนลงทะเบียนกันไต้หวันเยอะๆนะคะ นี่อันนี้จะเป็นช่วงบรรยากาศนะคะ สอบช่างเหล็กนะคะ ก็จะเริ่มมัดเหล็กกันแล้วนะคะนายจ้างก็จะให้จดมานะคะว่าห่างกันเนี่ย ระยะเท่าไหร่นะคะแต่ ละขั้นของเหล็กนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสอบบรรยากาศ งานช่างเหล็กนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ เดี๋ยวพี่เว พาชมนะคะ
A5 A5 ไป
นายจ้างก็ จะดูนะคะ ก็จะดูว่าการมัดเหล็กเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าผ่านก็จะถูกคัดเลือกนะคะ อันนี้เขาก็จะมีวิธีดูของเขานะคะ คนไหนที่เสร็จแล้วนายจ้างก็จะให้หยุดนะคะ ก็จะเปลี่ยนคนทำก็จะเป็นการเช็ดมือแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก่อสร้างไต้หวัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ การ สอบของก่อสร้างในตำแหน่งงานช่างเหล็กนะคะ แต่จริงๆเวลาเราไปถึงไต้หวันเนี่ยไม้ปูนเหล็กเนี่ยคือมันจะต้องทำร่วมกันนะคะ ต้องดูว่าหน้างานเนี่ยเขาขึ้นถึงงานประมาณไหนแล้วนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นการ test ง่ายๆก่อนที่เราจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศไต้หวันนะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอีกจำนวนเยอะมากนะคะสำหรับงานก่อสร้างนะคะ โอเค พี่วีพาชมประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งงานช่างเหล็กนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่วีพาชมนะคะ บรรยากาศนะคะ สอบ งานช่างไม้นะคะ ช่างไม้ก่อสร้างนะคะ จริงๆงานตำแหน่งงานกรรมกรทั่วไปเนี่ยก็จะ test แค่ไม้เหล็กนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีเพิ่มก็จะเป็นของปูนนะคะ ตอนนี้ก็ จะเป็นช่วงที่เรา test แล้วนะคะ test ช่างไม้กันแล้วนะคะ ก็คือจะจับคู่ในการตีไม้แบบนะคะ นี่ค่ะ ก่อสร้างเราสามารถสัมภาษณ์ได้นะคะ มากกว่าสองตำแหน่งนะคะ อย่างเช่น ไม้กับเหล็กนะคะ ก็จะมีการทำพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะนี่อุปกรณ์ นี่เขาก็จะเช็คแค่แป๊บเดียวนะคะสำหรับคนที่ทำเป็นนะคะตีไม่กี่ทีในช่างก็ให้หยุดแล้วนะคะ ก็คือทำได้นะคะ นี่เขาก็ให้แกะออกนะคะ แล้วสำหรับชุดนี้เซตนี้นะคะ ก็คือพอแล้วนะคะ เราก็จะ test คนต่อไปชุดต่อไปนะคะงานช่างไม้ก็ประมาณนี้เองนะคะนี่พี่วีพาชมนะคะ นี่ช่างไม้ช่างเหล็กนะคะ งานกรรมกรไต้หวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะ พอตอกตะปูเป็นมา test แป๊บๆแล้วก็ไปฝึกฝีมืออยู่ไต้หวันนู่นนะคะ โอเคพี่ก็จะพาชมประมาณนี้นะ